สวัสดีค่ะ ชื่ออภิสดาศรีปัญญาค่ะ เป็นผู้บริหารแฟรนไชส์ Visa ทูโกสาขาพัทยาสาขาแรกค่ะ ก่อนที่จะมาเปิดแฟรนไชส์ Visa ทูโกค่ะ เคยเป็นพนักงานบริษัทของบริษัททัวร์มาก่อน เป็นความใฝ่ฝันนะคะ อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นว่า กิจการของธุรกิจอันเนี้ยค่ะ น่าจะทำให้เราโตขึ้น รู้จัก Visatogo ได้ยังไง ก็เคยใช้บริการของ Visatogo แล้วก็ทราบมาว่าเขาเปิดแฟรนไชส์เนาะก็เลยมีความสนใจว่าเราอยากมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะ ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมไม่นานค่ะ ก็เพราะว่าที่ตัดสินใจไม่นานเพราะว่าเชื่อมั่นนะคะว่าธุรกิจนี้จะทำให้เราโตได้ แล้วก็ เป็นธุรกิจที่ใกล้เคียงกับอาชีพที่เราทำแต่ก่อนค่ะ ก็จากที่เคยเป็นพนักงานบริษัทนะคะ แล้วก็ก้าวมาเป็นเจ้าของกิจการตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจว่าเราจะ สามารถบริหารได้ แล้วก็เชื่อมั่นในระบบอะค่ะว่าเราจะโตขึ้นยิ่งกว่านี้